เหตุระเบิดโกดังพลุระเบิดในจังหวัดนราธิวาสเพราะว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า สามร้อย ครอบครัว วันนี้เดิมทีเจ้าของโกดังพลุแห่งนี้เนี่ยประสานตำรวจนะครับบอกว่าจะเข้าให้ปากคำว่าง่ายๆก็คือนัดตำรวจจะเข้ามอบตัวแต่สุดท้ายไม่มาครับ
ก็ไม่มาตามที่บอกกับตำรวจเอาไว้นะคะดูเหมือนว่าจะมีความผิดชัดเจนแต่ว่าเดิมยังไม่มีการออกหมายเรียกนะคะคุณผู้ชมเดิมทีเป็นการที่เจ้าของโกดังบอกว่าจะเข้ามาพบตำรวจด้วยตัวเอง
อืม
ในเมื่อไม่มาลำดับต่อไปตามขั้นตอนตำรวจก็จะออกหมายเรียกให้เข้ามาพบในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ค่ะ ตำรวจออกหมายเรียกนายสมปองนักกุลและนางสาวเปียนุชพึ่งวีรวัฒน์เจ้าของโกดังพลุที่เกิดระเบิดในตลาดมูโนะนะคะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำภายในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าของโกดังประสานเข้าให้ปากคำกับตำรวจสภ.มูโนะค่ะแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มาตามนัดหมายส่วนการดำเนินคดีพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรนราธิวาสกว่า ยี่สิบ นายบันทึกปากคำประชาชนกว่า สามร้อย ครอบครัวเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีนะคะ มีรายงานว่าก่อนหน้านี้เจ้าของโกดังเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ประเทศมาเลเซียค่ะตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุตามข้อมูลก็คือออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมและตรวจสอบไปแล้วพบข้อมูลที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะตรวจสอบไปที่ Facebook ก็เหมือนจะปิด Facebook หนีไปแล้วค่ะ
ทีนี้มาดูประวัติของเจ้าของโกดังพลุครับคนแรกก็คือนายสมปองอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นคนที่มูโนะนี่แหละครับปี ห้าเก้า มีประวัติเคยถูกดำเนินคดีค้าดอกไม้ไฟค้าดอกไม้ไฟโดยไม่ได้รับอนุญาตครับแต่สุดท้ายในคดีนั้นอัยการจังหวัดนราธิวาสสั่งไม่ฟ้องเนี่ยครับคนที่สองภรรยาก็คือนางสาวปิยนุชอายุ สี่สิบสอง ปีคนนี้เนี่ยมีชื่อเป็นเจ้าของร้านวิรวัฒน์พาณิชย์ครับแจ้งทะเบียนการค้าว่าจำหน่ายสินค้าเกษตรของใช้ในครัวเรือนแล้วก็ประทัดดอกไม้ไฟตามประวัติเนี่ยพบว่านางสาวปิยนุชเคยทำงานเป็นเสมียนอยู่ที่บริษัทจำหน่ายพลุและดอกไม้ไฟเจ้าใหญ่ในจังหวัดสงขลาครับหลังจากนั้นผันตัวมาทำธุรกิจของตัวเองจนกลายเป็นผู้ค้าพลุและดอกไม้ไฟรายใหญ่ของจังหวัดนราธิวาสครับ
ที่ต้องชัดเจนเพราะมีคำถามมาตั้งแต่วันแรกก็คือเรื่องใบอนุญาตนะคะ
อืม
มีความชัดเจนมาจากนายสุชาติกิจการปลัดอำเภอสุไหงโกลกระบุว่าเจ้าของโกดังยื่นขออนุญาตสร้างโกดังเป็นโกดังเก็บสินค้าแต่ไม่ได้บอกว่าจะเก็บสินค้าประเภทอะไรแล้วก็โกดังเพิ่งจะสร้างเสร็จไม่กี่วัน ก่อนจะมีการนำพลุดอกไม้ไฟแล้วก็ประทัดมาเก็บเอาไว้ก่อนเกิดเหตุระเบิดเนี่ยค่ะประมาณสามวันเจ้าหน้าที่ก็เพิ่งจะเข้าไปตรวจสอบแต่ยังไม่เจอพลุพลุเนี่ยนำเข้ามาเก็บไว้ในโกดังหลังจากเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะจนมาเกิดเหตุระเบิดขึ้นดังนั้นปลัดอำเภอสุไหงโกลกบอกว่าการกระทำแบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายชัดเจนถือว่าเป็นการลักลอบนำเข้าดอกไม้ไฟโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
อืม วันนี้มีหลายภาคส่วนนะครับตั้งคำถามถึงการกำกับดูแลจากภาครัฐครับเรามีข้อมูลจากแหล่งข่าวที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าตามตัวบทกฎหมายจริงๆก็มีการเขียนบทบัญญัติกำกับไว้อยู่เหมือนกันแต่ในทางปฏิบัติมันอาจจะมีช่องโหว่ช่องว่างที่ทำให้เกิดการเรียกรับผลประโยชน์ครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นหนังสือที่ออกโดยกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับเป็นตัวอย่างเอกสารที่ลงวันที่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นหนังสืออนุญาตให้บริษัทแห่งหนึ่งจัดส่งสินค้าก็คือประทัดดอกไม้ไฟและพลุให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับ ท่านผู้ชมครับในหนังสือนี้เมื่อปี หกสิบ มีผู้ประกอบการอยู่ สิบเอ็ด รายที่ได้รับการจัดส่งโดยในหนังสือเนี่ยมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับทั้งชื่อร้านปริมาณการจัดส่งเขียนไว้อย่างละเอียดในเอกสารฉบับนี้มีชื่อร้านซึ่งตรงกับชื่อของกิจการของเจ้าของโกดังที่เกิดเหตุรวมอยู่ด้วยเป็นรายชื่อในลำดับที่ สิบเจ็ด ครับ
โดยแหล่งข่าวอ้างว่าเอกสารข้างต้นเนี่ยนะคะเป็นเอกสารที่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรู้มาโดยตลอดค่ะว่ามีการเคลื่อนย้ายพลุดอกไม้ไฟเก็บไว้ในพื้นที่ชายแดนใต้เพื่อส่งจำหน่ายในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ทราบว่ามีการนำพลุมาเก็บเอาไว้ในชุมชนหลายแห่งตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียริมแม่น้ำโกลกตั้งแต่อำเภอแว้งอำเภอสุไหงโกลกและอำเภอตากใบค่ะ
อยู่หลายโกดัง ซึ่งก็มีการขออนุญาตจากกรนภาคสี่แล้วก็ทำเอกสารว่า มาส่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีพื้นที่ใดบ้างร้านไหนบ้าง นะครับก็มีการทำขออนุญาต นำนำเข้านะครับไม่ใช่อนุญาตจำหน่ายแต่ในใบอนุญาตของแม่ทัพนั้นนะครับก็มีการระบุว่าเมื่อได้รับการอนุญาตจากแม่ทัพให้นำเข้ามาแล้ว ร้านค้าต่างๆนี้จะต้องไปติดต่อขออนุญาตจากอำเภออีกครั้งเพื่อการควบคุมดูแล ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
แหล่งข่าวให้ข้อมูลค่ะว่าการขายพลุในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ติดชายแดนไทยมาเลเซียผู้ประกอบการมักจะขายแบบผิดกฎหมายเพราะว่าตามขั้นตอนการขอใบอนุญาตนำเข้าจะขอผ่านหน่วยงานความมั่นคงแต่การขอใบอนุญาตจำหน่ายต้องขอจากฝ่ายปกครองก็คือนายอำเภอค่ะ และที่ผ่านมาพบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะมีเฉพาะใบอนุญาตนำเข้าแต่จะไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายจึงเป็นการดำเนินการที่ผิดกฎหมายและนั่นทำให้มีช่องโหว่ในการเรียกรับผลประโยชน์และขาดการควบคุมอย่างเหมาะสมนะคะจนเป็นที่รับรู้กันในกลุ่มชาวบ้านชาวบ้านเรียกธุรกิจแบบนี้ว่าธุรกิจสีเทาค่ะ
ไม่มีใบอนุญาตคือพูดง่ายว่าทุกคนไม่มีใบอนุญาตแล้ว การนำเข้ามาแต่ละร้านค้าก็มีการแจ้งนำเข้ามาไม่กี่สิบลังนะครับ แต่จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า มีเท่าไหร่ก็มีการนำเข้ามา แบบ อิสระเสรี เพียงแต่รู้ว่าเป็นร้านจำหน่ายประทัดแต่ไม่รู้ยอดปริมาณที่มีการเก็บไว้ในร้าน นี่อาจจะเป็นจุดสาเหตุหนึ่งนะครับที่ว่ามองดูแล้วว่าพื้นที่ไม่มีการควบคุมดูแลอย่างชัดเจน